สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเสริฐ แชลแนลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานพี่น้อง วันที่เท่าไหร่เฮ้ย วันนี้วันที่ 1 เนาะพี่น้อง เนาะเฮ้ยเนาะ มื้อนี้ก็วันแรงงานพี่น้อง เป็นวันหยุดพอดี เราก็จะไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกพี่น้องมื้อนี้ โห พี่น้อง อยู่ประเทศไทยนี่ดีจังเลยพี่น้อง มีวันแรงงาน หรือว่าวันแรงงานเลยพี่น้องเนาะ ไปซื้อชุดนักเรียนพี่น้อง ไปซื้อที่บางบอนพู้นแหละพี่น้องเนาะ จักเขาเปิดหรือยังบ่รู้ เพราะว่าเขาบอกว่าเที่ยงเขาเปิด ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็จะไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูกพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันอยู่พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันอยู่ที่ร้านขายชุดนักเรียนพี่น้อง มื้อนี้ก็นักเรียน มื้อนี้ก็มากับลูกกับแม่ครับ นี่พี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง กดติดตามพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐพี่น้องเอ้ย โอเคครับ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดร้านค้า ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะพี่น้องครับผม มาฮอดแล้ว ซื้อชุดนักเรียนให้ลูกพี่น้อง มาฮอดแล้วนะพี่น้องนะ นี่หลายๆ พี่น้อง หลายไซส์ หลายเบอร์พี่น้อง น้องเทียนใช้ชุด มาทำอะไรวันนี้ลูก มาซื้อชุดนักเรียน อ๋อ ลองใช้ดูดิลูก นี่ก็ลองเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ลอง
มันไว
นี่พี่น้อง โอ้ย
ยังฮอด ป.2 ป.1 ครึ่งเทอมก็เขินแล้ว
นี่นะพี่น้อง มาฮอดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ลองเรียบร้อยแล้วนะพี่น้องนะ
อันนี้
กางเกงอะ
มือกลางอันนี้นะ
กางเกงพี่น้อง ใช่ นี่พี่น้อง กางเกง โอ้โห พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาฮอดที่เรียบร้อยนะพี่น้อง มาฮอด นี่ ขึ้น ป.1 เลยพี่น้อง ลูกก็ลูกจะเรียน พอดีไหมลูก มื้อนี้ก็เป็นวันแรงงานพอดีพี่น้อง ก็เป็นแรงงาน วันแรงงานพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่น้อง เป็นกำลังใจให้บ่าวเสริฐเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อไม่ผิดพลาดคลิปของบ่าวเสริฐ นี่ก็ถุงเท้าก็มีหลายหลายยี่ห้อพี่น้อง ก็หลายแบบหลายไซส์พี่น้อง ก็มักแบบใดก็เลือกได้นะพี่น้องนะ กางเกงหรือว่ารองเท้าพี่น้อง พี่น้อง มีทุกไซส์ทุกเบอร์พี่น้อง
ใส่ตัวเล็กไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ
หลายๆ ยี่ห้อพี่น้อง หลายๆ อย่างพี่น้อง มักแบบใด นี่พี่น้อง โอ้โห วันใดสะดวกมาก็มาได้นะพี่น้อง ที่บางบอนพี่น้อง ที่ตลาดบางบอน ไหนๆ ลองดูดู
ครับ บาท
เนี่ย ฟรีไซส์ใช่ไหม เนี่ย ฟรีไซส์
30 บาท ครับ
ฟรีไซส์อ่ะ
ไม่ค่อยมีเวลามา ข้อสั้นหรือไม่เอาข้อยาวหรือไม่เอาข้อสั้นหรือข้อยาว ไม่รู้ ได้พอดีใช่ไหม ข้อยาวไม่เอา เอาข้อสั้น
ใส่ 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 ป๊าด คือหล่อแท้วะ
20 เอา
เอาตัวนี้ป่ะ รองเท้าอ่ะ ลองยัง
รองเท้ายังไม่ได้ลอง
เอาสีอะไรลูก เอาสีดำไหม ชอบตัวไหนลูก ชอบตัวไหน ชอบนี้
แม่ อันนี้แหละ แม่ นี่ เอาอันนี้
ตอนนี้ก็เลือกรองเท้าอยู่พี่น้อง กางเกงก็ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ได้ไปเรียบร้อยแล้ว เป็นไง ถูกใจไหม ฮะ ชอบไหม ชอบตัวไหนลูก ไป ลองยัง ได้ยัง
ซื้อรองเท้าอยู่ค่ะ รองเท้านะคะ ก็จะครบ
ตอนนี้ก็รอจะลองดูนะพี่น้อง ลองรองเท้า ใส่เบอร์ขนาดไหน ใส่ ลองดูลูก ใส่ดูดิ
35
อันนี้ 35 ค่ะ ปกติน้องใส่ 36
นี่ก็ลองเรียบร้อย
ลอง 37 ไหมคะ
นี่ 36
ใหญ่ไปไหม
พอดีเลยอะ
อันนี้มันพอดี 35 มันพอดี แต่ถ้าใส่รองเท้ามันจะคับ
มันฟิต คับ <laughs> คับยังไงมันฟิต
โอ้ หล่อแท้ว่ะ ใส่เกิบหล่อแท้ว่ะ เอาแบทแมนไหมหนู เอาแบทแมนหรือเอาแบทแมน
แม่ต้องซื้อกระเป๋าด้วย
ซื้อกระเป๋าด้วยเหรอลูก
ใช่ ถ้าโตแล้วต้องซื้อกระเป๋าอันใหญ่ ถ้ายังเล็กอยู่ต้องซื้อกระเป๋า
เหรอ มาแล้วลูก มาแล้ว มาแล้ว นู่น นู่น
อันนี้อ่ะ
อันนี้
ตอนนี้พี่น้อง
เล็กได้
เมื่อกี้นี้มันจะเล็กไปเมื่อกี้นี้
ผ้าใกล้จะยาวอยู่แล้ว
พอดีแล้วมั้ง เผื่อใส่ถุงเท้าเลย
ก็มันหลวม มันเหลือ
อ๋อ รวม เท่าไหร่เนี่ย มัน
มันก็เหลือหลาย เหลือหลาย
35 ไปสิครับ นี่น่ะ
รับอะไรดีคะ เดี๋ยวทางนี้ได้เลยค่ะ
เบิ่งกันนี่ เบิ่งแบบนี้ แบบนี้ก็ดี ไม่ได้ซื้อ ไม่ไปอยู่ข้างนอก ชอบแบบนี้
ชอบตัวไหนลูก ชอบตัวไหน ชอบ หนูชอบตัวนั้นเหรอ
เอาเบอร์เมื่อกี้นะ 35
มันน้อยโพดปะจ๊ะเฮ้ย
ต้องให้เขาเอาเบอร์นี้ต้อง 36
พี่น้องก็ พี่น้องซื้อกัน ซื้อกันลุ่มๆ พี่น้อง วันนี้เป็นวันหยุด เป็นวันหยุดแล้วเป็นวันแรงงานพี่น้อง เป็นวันพักพี่น้อง ก็อย่าลืมมาซื้อกันเด้อพี่น้อง ที่ร้านค้า ที่ตลาดบางบอนพี่น้องเอ้ย
อย่าเสียงดัง
ทำไมลูก
เสียงดังไม่ได้ เขา
เห็นไหม เขาจะพูดยังได้เลย อ่ะ บอกดิ บอก FC ดิ บอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อ ว่าติ
อย่าลืมกด
เอา เว้าดิ เว้าดิ ลองฝากดิ ลองฝากดิ ฝากลุงป้าดิ
อย่าบ่ต้องกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ใหญ่มาก อันนี้ใหญ่มาก อันนี้มันใหญ่มาก
อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละพี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง กดติดตามช่องบ่าวเสริฐพี่น้อง บ่าวเสริฐก็จะไม่เป็นกำลัง จะไม่ผิดพลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวเสริฐนะพี่น้องนะ โอเคครับผม บ๊ายบาย